สวัสดีครับ แอดมิน เก้า กราบ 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 บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ข้าพเจ้านาย Nontapat Ninjinda น้อมขอขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา <coughs> สมันตาจักวาเรสุอัตตราคาชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกขัง <coughs> สเกกาเมจารูเป คิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคาหาเนเคหวะตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาจารธารวิสเมยากคันธาปนาคา <coughs> ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโรยัมปทันตา ธรรมสวนากาโรยัมปทันตา ธรรมสวนากาโร ยัมปทัน ตา <coughs> บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ <coughs> บท <coughs> บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่บทนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้าไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเจนะโส ทิเตโหนตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเจนะโสทิเตโหนตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหนตุสัพพทา